เห็นหรือยังครับ รายชื่อมันก็อยู่ในนั้นแล้วครับ นะ รายชื่อมีแล้วครับ นะ 7 รายชื่อที่เกาหลีใต้เขาเปิดเผยเนี่ยผมบอกไปแล้วครับ นะมีใครบ้างครับ เอาอีกครั้งหนึ่งครับ นะ <laughs> เนวินครับ1เนวินนะครับ2ศักดิ์สยาม3อนุทินครับ นะ3อนุทิน4ชัยชนกครับ4แล้วนะ แล้วก็นายพล3คนอีกครับ นายพลหัวโล้น นะครับอนุพงษ์เผ่าจินดาครับไอ้เหี้ยตัวนี้แหละครับที่ประชาชนครับ นะสมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์ไอ้ นะครับไอ้หัวโล้นเนี่ยครับคนกลุ่มนี้3ตัวเนี่ยครับฆ่าประชาชนกลางเมืองหลวงครับ นะมันถึง นะครับมันถึงทำรัฐประหารรัฐบาลยิ่งลักษณ์ครับนายพล3คนนี่ครับ ไปเป็นองคมนตรีอยู่ครับไอ้ประยุทธ์เนี่ยไปเป็นได้ยังไงครับคนไม่ซื่อสัตย์สุจริตนะครับอย่างนั้นไม่ผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงเลยครับเอาคนอย่างนั้นเลยครับ ฝ่าฝืนจริยธรรมอย่างร้ายแรงฆ่าประชาชนเป็นร้อยศพบาดเจ็บ 2,000 ครับไปเป็นองคมนตรีได้ยังไงครับอย่างไพบูลย์คุ้มฉายาอย่างนี้ครับ เอาไปเป็นองคมนตรีได้ยังไงครับผมถามแล้วนะ ทำไมต้องเอาไปเป็นองคมนตรีอย่างไอ้เขายายเที่ยงอย่างนี้ครับนะปลดให้หมด นะครับปลดนะครับเอาไว้ทำไมครับมันเสื่อมเสียครับ เสื่อมเสียสถาบันนะครับนะเอาไปเป็นองคมนตรีได้ไงเขายายเที่ยงก็ยึดเขายายเที่ยงปลูกบ้านราคาเป็นร้อยล้านครับ นะนายพล3คนครับนะมีประยุทธ์ประวิตรนะครับ อนุพงศ์ครับผมไม่ต้องดูโพยหรอกครับผมจำได้นะครับนะ <laughs> เป็นไงครับนะมันจะไม่เอาได้ยังไง 4,000 ล้านครับมันต้องเอามากกว่านั้นครับที่มันเปิดเผยมาคือจิ๊บจ้อยครับ มันโชว์โง่ไงครับนะ <laughs> มันเออครับนะมันเออดูดิครับเวลามันพูดนะครับ ฉันผมนะครับไม่มีหรอกครับคนที่จะบอกว่านะครับ นะอธิปรายในสภาครับพูดในสภาคุณไปบอกชื่อพ่อชื่อแม่ได้ไงถ้าไม่เออมันพูดอย่างนั้นไม่ได้ครับ นะผมชัยชนกชิดชอบครับแม่ชื่อกรุณาพ่อชื่อเนวินอย่างนี้ครับมึงไปพูดได้ยังไงครับถ้าไม่ นะครับถ้าไม่ปัญญาอ่อนครับถ้าไม่เออครับคนเออเท่านั้นครับที่ไปพูดอย่างนั้นครับ นะมีแต่บอกว่าท่านประธานที่เคารพนะครับ ผมนะครับนะ ชื่อแดงสำวาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นะครับจังหวัดนู่นจังหวัดนี่ครับนะแต่นี่มันบอกว่าโอ้โหครับบอกชื่อพ่อชื่อแม่ครับ มึงน่าจะบอกชื่อนะครับปู่มึงด้วยนะปู่ชัยนะ ไอ้ชัยชนก <laughs> ทีหลังมึงต้องบอกนะครับบอกเลยมึงชื่อศักดิ์สยามบอกไปเลยบอกให้หมดเลยครับถ้ามึงโชว์โง่ได้ขนาดนั้นครับนะแล้วพูดได้ยังไงล่ะครับบอกว่านะครับ นะมีคนนะครับเอาเงินมาให้มึง เดือนละ40 ล้านครับมึงนี่เลยนี่เป็นการโชว์โง่นะครับให้มึงทำไมต้องมาพูดล่ะครับ มึงพูดแล้วนะครับแล้วคนไทยได้อะไรครับที่มึงพูดครับ แสดงว่ามึงพูดนี่นะครับมึงก็โง่ไง ถ้า นะครับเพราะว่าเขามีนะครับประชาชนเขารู้ไง นะเขามีเปรียบเทียบไงสมัยอุ๊งอิ๊งอยู่มาเนี่ยครับเศรษฐาอยู่มา2 ปีมันลดลงลดลงมันไม่มีโทรศัพท์เข้ามานะครับให้กำลังใจครับไอ้ชัยชนกมันโง่ครับนะมันไม่ใช่นั่นนะครับคนที่นะครับ พี่น้องต้องเข้าใจพรรคการเมืองไหนครับ ที่มันไม่มีความรู้ไม่มีนโยบายไม่มีกลิ่นเนี่ยครับ สังเกตดูครับไปเกี่ยวข้องกับยาบ้าทั้งนั้นครับยาบ้ากระท่อมกัญชาครับ นะหวยใต้ดินอย่างนี้ครับนะเห็นหรือยังคนพวกนี้จะเกี่ยวข้องตรงนี้ครับทักษิณไม่มีครับทักษิณอุ๊งอิ๊งไม่มีผมถึงอยากเปรียบเทียบให้คนไทยได้รู้ไงครับ นะแต่คุณก็มาบ่นว่าโอ้ยนะลูกขอแต่ตังค์ครับขอไม่ได้มันก็กระทืบก็คุณเลือกใครไปแหละครับคุณรับเงินใครตอนคุณเลือก นะครับคุณต้องดูคุณเลือกคนไปขายยาบ้าเขาก็ขายยาบ้าสิครับ นะเขาจะไปขายข้าวขายมันให้คุณได้ยังไงเขาขายยาบ้า นะครับเลือกคุณเลือกเข้าสภาเขาให้เขาไปขายยาบ้าขายกระท่อมกัญชาอย่างนี้ครับ ถ้าคุณเลือกเพื่อไทยเขาไปขายข้าวขายมันขายปอให้คุณครับไปหาตลาดให้คุณ โอท็อปอย่างนี้ครับคุณไม่เอาเลยครับอย่างนั้นนะพี่น้องต้องตื่นต้องเข้าใจนะครับอย่าไปคิดอย่าไปมีอคตินะครับนะกับพรรคเพื่อไทยบางเรื่องบาง ที่คุณนะครับข้อมูลของคุณไม่เพียงพอครับ แล้วไปโทษเขาครับนะ <laughs> เห็นหรือยังครับท่านผู้ชมนะผมเป็นห่วงอย่างเดียวครับตอนนี้ผมเป็นห่วงนะ ผมแก่แล้วผมยังเป็นห่วงลูกหลานผมนะ30 บาทรักษาทุกโรคมันกินไม่หมดครับ แต่ท่านไปรับเงินมันนะครับพรรคการเมืองอื่นผมถามหน่อยครับคุณใช้ก็หมดครับ นะลูกหลานท่านก็ขอไปซื้อยาบ้าครับมันก็ขายยาบ้าพี่น้องรู้ไหมนะครับนะผมบอกนะครับเนี่ยคือเปิดเผยความจริงให้รู้เลยครับว่านะครับคุณจะเลือกใครมานะครับมาปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือว่ามาเอี่ยวคอลเซ็นเตอร์ครับนะแต่ถ้าคุณเลือกคนมาปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์คุณต้องเลือกเพื่อไทยครับ นะแต่ถ้าเลือกคนมาเอี่ยวคอลเซ็นเตอร์นะครับอย่างที่รายชื่อที่เห็นมาครับอนุทินครับคนหนึ่งครับอนุทินเนวิน นะครับชัยชนกครับศักดิ์สยามทั้งยวงเลยครับนะ <laughs> เอี่ยวคอลเซ็นเตอร์ครับนะนายพลอีก3 คน นะพี่น้องครับเราต้องเปิดโปงให้มันหมดครับ เราเอาไว้ไม่ได้ครับคนพวกนี้ครับช่วยคนรวยไม่ผิดแต่ยิ่งลักษณ์ช่วยชาวนาช่วยคนจนติดคุกครับ นะอภิสิทธิ์ช่วยคนรวยครับนะช่วยอย่างจำนำประกันราคาข้าวครับพี่ยัง นะ รัฐบาลอภิสิทธิ์ประกันไว้10,000ครับแต่นะครับนะเจ้าสัวมันซื้อเท่าไหร่ครับ 5,000 5,000ครับ แต่ข้าวอยู่ในมือนะครับ เจ้าสัวนะ ข้าวอยู่ในมือเจ้าสัว นะครับ แต่เงินนี่ภาษีประชาชนเป็นคนจ่ายครับ เห็นหรือยังครับ ส่วนต่างชาวนาก็ได้สิครับหมื่นครับ แต่ข้าวอยู่กับนะครับ กับเจ้าสัว พี่น้องคนไทยตื่นได้แล้วครับ นะ แต่ยิ่งลักษณ์นี่ครับ ข้าวอยู่ในยิ่งลักษณ์ทุกเม็ดครับ นะแต่ติดคุก5 ปีครับ แถมนะครับ35,000 ล้านครับ ถูกยึดทรัพย์ครับ ทักษิณก็ถูกยึดทรัพย์ไปเท่าไหร่ครับ ช่วยนะครับ ช่วยคนจนครับ ไม่ช่วยคนรวยครับ นะยึดทรัพย์ไป46,000 ล้านครับ เห็นหรือยังครับ ขายหุ้นในเทมาเซกครับ มันบอกว่าขายชาติครับทั้งที่ขายบริษัทของตัวเองครับ มันบอกขายในตลาดหุ้นไม่ต้องเสียภาษี มันก็พยายามที่จะให้เสียภาษีให้ได้ บังคับให้นะครับ กรมศุลกากรนะครับ เสียภาษีให้ได้ นี่คือทั้งหลายทั้งมวลความจริงนะครับของประเทศไทยครับ แต่ตอนนี้ส้มเน่าเหมือนกันครับ เป็นไงครับนะส้มเน่ามึงพูดหน่อยครับ นะเรื่องสวหัวมึงก็ไม่พูด เรื่องเขากระโดงเรื่อง เงินโมโต้จีพีมึงก็ไม่พูดครับ4,000 ล้านครับ แต่เวลา รัฐบาลของ อุ๊งอิ๊งมึงขัดขวางทุกอย่างโดยว่าม็อบอนุสาวรีย์ครับตายหาหมดแล้วครับ ม็อบอนุสาวรีย์ตายหาตายโหงหมดแล้วครับ <laughs> นะแต่ถ้าเป็นพรรคเพื่อไทยเขาต้องแคร์ครับ เพราะว่าเขาต้องได้เสียงเยอะจริง ๆ ครับ ขนาด10 ล้านเสียงเขายังอยู่ไม่ได้ครับ นะเอาคนนะครับ เอาพรรคการเมืองล้านเสียงครับ มาตีเขายังหงายท้องเลยครับท่านผู้ชมต้องเข้าใจนะ เขาไม่ได้สนใจพี่น้องหรอกครับ เขาเข้าสภาแล้วเขาก็นะครับ เขาจะทำอะไรใดก็ได้ในประเทศนี้ครับ เห็นไหมครับ โมโต้ GP ครับเป็นไงครับ4,000 ล้านครับพี่น้องครับ คนไทยได้อะไรครับ ผมถามหน่อย 4,000 ล้านครับ ที่เอาไปเทลงจังหวัดบุรีรัมย์ครับ นะการทำบอลประเทศไทยมันมีกำไรตรงไหนผมถามหน่อยครับ มันมีตรงไหนขายตั๋วเท่าไหร่ แล้วรัฐจะได้เงินคืนยังไงล่ะครับทำไมต้องไปสนับสนุนสปอนเซอร์ถึงขนาดนั้นครับ รัฐบาลเพื่อไทยเขาตัดเขาไม่ให้นะครับ นะเพราะว่างบนี่มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ครับ ตั้งแต่ปี 2000 นะครับ ตั้งแต่ 62 63 รัฐบาลประยุทธ์ครับ นะเขาให้มาตั้งแต่นู้นครับนะให้มา ทุกปีทุกปีครับนะแต่พรรคเพื่อมาสะดุดที่พรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยไม่ให้ครับ นะแต่ตอนนี้ทวีสอดส่องลากไส้ครับ นะ บังเอิญนะครับ มันไปลงบ้านเลขที่ของเจ้าหนูด้วยไงครับ เห็นครับ นะนี่เป็นการเอาเปรียบนะครับ เอาเปรียบคนจังหวัดอื่นไหมครับบริเห็นได้ยังครับนะสมัยก่อนก็ไอชวนบอกว่าโอ้ยนะครับ บอกว่าท่านทักษิณนะครับ นะจะไปช่วยเหลือเฉพาะคนที่เลือกพรรคเพื่อไทยก่อนครับ แต่วันนี้ไอชวนมึงทำไมไม่ออกมาเห่าบ้างครับ ไอชวน นะบอกว่าทักษิณเนี่ยครับภาคมาคนภาคจังหวัดที่เลือกครับจะไม่นะครับนะจะรับความช่วยเหลือ นะครับรองลงมาครับ เขาจะไปจังหวัดไหนที่นะครับ เลือกเพื่อไทยรักไทยขนาดนั้นก่อนครับ แต่ตอนนี้เป็นไงล่ะครับ นะเอาไปเทครับเห่าบ้างนายชวนนะครับนะ ถ้าคุณไม่ทำหน้าที่คุณก็ลาออกครับ พูดให้มันเป็นประโยชน์กับประเทศชาติหน่อยครับ นะเห็นหรือยังครับ ลง 4,000 ล้านครับ ลงจังหวัดเป็นมติคณะรัฐมนตรีอัปยศนะครับ ในการเอาเงินไปนะครับนะ เอาไปหาเสียงครับ นะจังหวัดบุรีรัมย์มีสว 14 คนนะครับ พี่น้องครับ ทุกอย่างมันได้หมดเอาหมดรัฐมนตรีก็มีเยอะกว่าจังหวัดอื่นๆครับนะแต่เอาเงินไปลงที่บ้านของมันอีกครับ พี่น้องคิดยังไงล่ะครับนะ พี่น้องเข้าใจยังไงครับ นะกับสิ่งที่นะครับอัปยศแบบนี้ครับ